สวัสดีนะครับ นักเรียนทุกคนพบกับครูอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง คำบุพบทนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ นักเรียนจะได้รู้หนึ่งนะครับ ได้รู้เกี่ยวได้สามารถอธิบายความหมายของคำบุพบทได้นะครับ แล้วก็2นะครับ สามารถใช้คำบุพบทได้ถูกต้อง เราไปดูกันเลยนะครับ ดนตรีมาแล้วนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะมาเรียนรู้นะครับ นักเรียนนะครับ มาทำกิจกรรมกับครูก่อนดีกว่า กิจกรรมนี้มีชื่อว่าอธิบายมาซินะครับ นักเรียนเห็นรูปคนนี้ไหมครับ คนนี้คือแม่สีตางบัวทองนะครับตำนานส้มหยุด เดี๋ยวแม่นะครับจะโยนส้มแล้วก็ให้นักเรียนทายว่าแม่สีตางโยนส้มไปไว้ที่ไหนนะครับ เริ่ม หยุด ส้มของแม่สีตางหยุดที่ไหนครับ ช่วยกันตอบครูเร็ว หยุดที่นะครับ ตอนนี้ส้มแม่สุตางหยุดที่บนเก้าอี้ใช่ไหมครับ แสดงว่าส้มอยู่ตรงไหนของเก้าอี้ ส้มอยู่บนเก้าอี้นะครับเดี๋ยวแม่สีตางจะโยนส้มอีกครั้ง หยุด ส้มหยุดที่ไหนครับ ส้มอยู่ใต้เก้าอี้นะครับ นักเรียนสังเกตดูบนกับใต้ บนกับใต้เนี่ยเป็นคำที่ใช้บอกอะไร เป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งของส้มนี้นะครับ ดังนั้นนักเรียนพอจะรู้หรือยังว่าคำบุพบทเนี่ยใช้ทำอะไร เฉลยนะครับคำบุพบทก็คือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำข้อความหรือประโยค เพื่อให้ต่อเนื่องกันและช่วยให้ข้อความนั้นเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น เห็นไหมครับคำว่าบนแสดงความสัมพันธ์ของส้มกับเก้าอี้นะครับ ว่าส้มกับเก้าอี้เกี่ยวข้องกันก็คือส้มเนี่ยไปอยู่บนเก้าอี้นะครับ โอเค เอาไปต่อกันเลย หน้าที่ของคำบุพบทนะครับคำบุพบทนำหน้าคำนามนะครับ แด่นักเรียนดูคำสีแดง แด่นำหน้าพระสงฆ์ซึ่งเป็นคำนามนะครับ ต่อไปนำหน้าคำสรรพนามคำว่าของนำหน้าคำว่าคุณนะครับ คุณตรงนี้เป็นสรรพนามจำได้ไหมเอ่ยคำนามไว้ทำอะไรคำนามไว้เรียกชื่อคำสรรพนามใช้แทนชื่อนะครับต่อไป บุพบทนำหน้าคำกริยาคำกริยาคืออะไรคำกริยาคือคำที่บอกการกระทำนะครับคำกริยาคือคำที่บอกการกระทำนะครับนักเรียนดูคำสีแดงเพื่อนำหน้าคำว่าหาซึ่งเป็นคำกริยานะครับต่อไปนำหน้าคำวิเศษนะครับนำหน้าคำวิเศษได้แก่คำว่าแต่เช้านำหน้าทุกวัน ทุกในที่นี้เป็นคำวิเศษนะครับ แสดงปริมาณนะครับ แสดงประมาณว่าทุกวันเนี่ยก็คือหลายวันเลยทุกวันเลยนะครับต่อไป 5. คำบุพบทนำหน้าประโยคหรือข้อความ ประโยคจะต้องมีประธานกริยาและก็กรรมนะครับคำบุพบทตรงนี้จะต้องนำหน้าประโยคนะครับ ประโยคก็คือที่มีประธานกริยากรรมนะครับ หรือว่าอาจจะมีประธานกับกริยาก็ได้ ฉันมาถึงโรงเรียนตั้งแต่คนในบ้านยังไม่ตื่น นักเรียนดูนะ ตั้งแต่คนในบ้านยังไม่ตื่น ตรงนี้เป็นประโยคนะครับ ตั้งแต่นะครับนำหน้าประโยคคนในบ้านยังไม่ตื่นนะครับ ดังนั้นวิธีการดูนะครับ ตรงนี้นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่ามันนำหน้าประโยคหรือคำให้นักเรียนดูข้างหลังนะครับ ดูคำข้างหลังนะครับ ว่ารวมกันเป็นประโยคไหม ถ้าข้างหลังเป็นประโยค อย่างเช่นคำว่าคนข้างหลังคนรวมกันทำให้คนเนี่ยกลายเป็นประโยค แสดงว่าคำนี้นำหน้านะครับนำหน้าประโยคนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดหลังคำบุพบทนะครับ ไม่ได้เป็นประโยคนะครับ แต่เป็นนะครับ แต่เป็นคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษนะครับ ก็จะเป็นนำหน้าคำนะครับคำเหล่านั้นโอเคไปดูกันเลย เดี๋ยวครูจะเหมือนเดิมนะครับ จะวงนะครับ และให้นักเรียนตอบครูว่าคำบุพบทเนี่ยทำหน้าที่นำหน้าอะไรนะครับนำหน้านามนำหน้ากริยานำหน้าสรรพนามนำหน้าวิเศษหรือนำหน้าข้อความ ข้อ 1 ตั้งแต่นำหน้าอะไรเอ่ยคำว่าเป็นนำหน้า5 วิเริ่ม นำหน้าอะไรครับ นำหน้าคำกริยานะครับข้อที่2เมื่อ5 วิ นำหน้าอะไร เมื่อนำหน้าลมนะครับลมเป็นคำนาม ต่อไปข้อ3คำว่าของนำหน้าคำสรรพนามนะครับก็คือฉันนะครับ ต่อไปข้อที่4คำว่าใกล้ จับเวลา5 วิ ใกล้นำหน้าคำวิเศษนะครับแค่ตรงนี้เป็นคำวิเศษบอกระยะนะครับ ต่อไปข้อที่5คำบุพบทคือคำว่าเมื่อเมื่อนำหน้าอะไร เมื่อนำหน้าประโยคนะครับ โอเค จบไปแล้วครับหน้าที่นะครับหน้าที่สรุปก็คือคำบุพบทมีหน้าที่อยู่5อย่างคือนำหน้าคำกริยาคำนามนะครับ1นำหน้ากริยา2คำนาม3คำสรรพนาม4คำวิเศษแล้วก็5นำหน้าประโยคนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ชนิดของคำบุพบทนะครับคำบุพบทนะครับมีอยู่ด้วยกัน4ชนิดนะครับชนิดแรกคือบุพบทบอกสถานที่นะครับอย่างเช่นคำว่าที่ในนอกใต้บนใกล้ริมบนล่างเป็นต้น ตรงนี้นะครับนี่คือคำพวกนี้ ให้นักเรียนลองหาคำบุพบทในประโยค ลองหาครับ ข้อสังเกตเห็นไหมมีอยู่แล้ว บุพบทบอกสถานที่ต้องอยู่หน้าคำที่เป็นชื่อสถานที่ ให้นักเรียนหาก่อนคำไหนน่าจะเป็นคำบุพบท สองประโยคนี้ คำไหนครับลูก ที่ แล้วก็คำว่าอะไรอีก คำว่าที่ ที่สองที่มีที่เหมือนกัน แต่ที่ในที่นี้อาจไม่ใช่คำบุพบทก็ได้ ข้อสังเกตบอกแล้วบุพบทจะต้องอยู่หน้าคำที่เป็นชื่อสถานที่ นักเรียนคิดว่าที่ตรงไหน ที่ไหนไม่ใช่คำบุพบท เฉลยนะครับ ฉันคือคนที่เธอไม่รักที่อยู่หน้าคำว่ารักคำว่ารักเป็นชื่อสถานที่ไหม ไม่ใช่นะครับ โอเค ต่อไป สองประโยคนี้อ้าวหาคำวิเศษก่อนคำว่าอะไร ให้5 วิ จับเวลา คำว่าอะไรครับนักเรียน คำว่าอะไรเอ่ยคำว่าในกับ ในนะครับในกับใน ข้อความไหนไม่ใช่เป็นคำ บุพบท ข้อความไหนครับ เฉลย ข้อความแรกนักเรียนดูคำว่าชั้นนะครับชั้นในกับในบ้านนะครับคำบุพบทจะต้องเป็นการบอกตำแหน่งนะครับ บุพบทบอกสถานที่ก็คือบุพบทบอกตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ชั้นในในตรงนี้แค่ขยายคำว่าชั้นเป็นคำวิเศษนะครับแต่ว่าในบ้านหลังนี้จำได้ไหมบุพบทบอกสถานที่ข้างหลังจะต้องเป็นสถานที่ถึงจะเป็นคำบุพบท ที่ในนอกใต้บนใกล้พวกนี้นะครับสามารถเป็นคำอีกชนิดหนึ่งได้ก็คือคำวิเศษ แต่เวลาใช้จะใช้ต่างกัน คำพวกนี้จะกลายเป็นคำวิเศษก็ต่อเมื่อ อยู่หลังคำนามคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษด้วยกันนะครับเพื่อช่วยขยาย แต่ว่าถ้าเป็นคำที่บ่งบอกถึงตำแหน่งของสิ่งต่างๆเราจะเรียกว่าเป็นคำบุพบท นะครับโอเค เอาไปกันเลย เฉลยและอ่ะภาคใต้มีทะเลสวยสัตว์น้ำอยู่ใต้ทะเลมากมาย ข้อความนี้นะครับคำว่าใต้เหมือนกัน แต่คำว่าใต้ใช้ต่างกัน ใต้ตรงนี้ที่ไม่ได้เป็นคำบุพบทก็เพราะว่าขยายคำว่าภาคนะครับ แต่ไม่ได้บอกตำแหน่งของสิ่งของ ส่วนใต้ประโยคที่สองนะครับ บอกตำแหน่งของสัตว์น้ำนะครับ จึงเป็นคำบุพบท ง่ายๆเลยบุพบทบอกสถานที่ก็คือบุพบทที่บอกตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่อยู่ของคนสัตว์สิ่งของ ได้แก่คำว่าที่ในนอกใต้บนใกล้อะไรพวกนี้นะครับต่อไป บุพบทชนิดที่2ที่3บอกความเป็นเจ้าของใช้สองคำคือคำว่าของกับคำว่าแห่งนะครับตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนหาคำวิเศษของสองประโยคไม่ใช่ขอโทษครับ ให้นักเรียนหาคำบุพบทของสองประโยคนี้คำว่าอะไร ของกับคำว่าของนะครับ บอกความเป็นเจ้าของก็คือบอกว่าอะไรเป็นเจ้าของอะไร บอกความสัมพันธ์นะครับนักเรียนคิดว่าข้อความไหนที่ของข้อความไหนที่ไม่ได้เป็นคำบุพบท ของของประโยคเฉลยนะครับโอเค เฉลยหมดเลยคราวนี้แห่งแห่งข้อที่2ราชินีแห่งแอเรนเดลชื่อเอลซ่าป่าแห่งนี้ต้องคำสาปนะครับ มีแห่งเหมือนกันแต่แห่งไหนที่แสดงความเป็นเจ้าของ ให้นักเรียนดูนะครับทั้งสองบรรทัดเลย ของไหนไม่เป็นคำวิเศษแห่งไหนไม่เป็นคำวิเศษเริ่มจากของก่อน ของไหนไม่ได้เป็นคำขอโทษครับครูหลุดไปคำบุพบทนะครับไม่ได้คำวิเศษนะครับของไหนไม่ใช่คำบุพบทของประโยคแรกนะครับไม่ได้เป็นคำบุพบทนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันคือเจ้าของเห็นไหมครูหลอกนักเรียนนะเจ้าของเจ้าของในที่นี้ไม่ได้บอกความเป็นเจ้าของแต่บอกว่านี่แหละคือเจ้าของเจ้าของเป็นคำนามนะครับส่วนของตรงนี้บอกความเป็นเจ้าของแน่นอนสุนัขตัวนี้ของฉัน ราชินีแห่งแอเรนเดลชื่อกับป่าแห่งนี้ต้องคำสาปข้อความไหนไม่ใช่บุพบท เฉลยนะครับ ป่าแห่งนี้ต้องคำสาปแห่งอยู่หลังคำว่าป่าเป็นลักษณะนามนะครับโอเค เอาต่อไปบุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์นะครับ บอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์ก็คือบุพบทที่บอกความหวังนั่นเองนะครับ บอกความเกี่ยวข้องกันนะครับความประสงค์ที่ต้องการจะให้นะครับอย่างเช่น อาหารสำรับนี้สำหรับเธอนะคะเอาแบบนี้กว่าครูให้นักเรียนหาดีกว่า ข้อความแรก ข้อความไหนคำไหนเป็นบุพบทครับ สำหรับเอาข้อความที่สอง อะไรเป็นบุพบท แด่ข้อความที่สามอะไรเป็นบุพบทลูก แก่ ข้อความที่สี่อะไรเป็นบุพบท เพื่อนะครับสำหรับแด่แก่เพื่อ คราวนี้ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนสังเกตแด่กับแก่ แด่กับแก่มีความหมายเหมือนกันก็คือเป็นการให้ของแต่แด่กับแก่ใช้ต่างกันนะครับแด่จะใช้กับผู้มีอายุมากกว่านะครับแก่จะใช้กับคนที่มีฐานะด้อยกว่าหรือ อายุน้อยกว่า นะครับ อายุน้อยกว่าฐานะน้อยกว่าเราใช้แก่นะครับ ต่อไปอายุมากกว่านะครับอายุมากกว่าเราใช้แด่นะครับ ไปดูกันนะครับ ชนิดที่4นะครับก็คือบุพบทบอกเวลานะครับเช่น เมื่อตั้งแต่จนกระทั่ง นักเรียนหาสิ ว่าคำไหนบ้าง ตั้งแต่นะครับ คำไหนอีกประโยคสอง เมื่อนะครับประโยคสาม คำว่าอะไร จนกระทั่งนะครับประโยคสี่คำว่า แต่เช้า นะครับ โอเค นะครับบุพบทบอกเวลาก็คือจะใช้บอกเวลานะครับอย่างเช่นกาลละครั้งหนึ่ง ตั้งแต่แต่เมื่อนั้นจนกระทั่งนะครับ ตรงนี้ไม่ยากเพราะว่าไม่มีอะไรไปซ้ำกับคำชนิดอื่นๆนะครับ ไปต่อนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบความเข้าใจนะครับ ให้นักเรียนนะครับ หาคำบุพบทที่อยู่ในประโยค แล้วก็บอกว่าเป็นบุพบทชนิดไหน ข้อความที่ 1 คำบุพบทคือคำว่า คำว่าอะไร เอา 5 วิ คำว่า คำว่าที่เป็นคำบุพบทแบบไหน อ้าว 5 วินาที บุพบทบอกสถานที่ บุพบทบอกเวลา นะครับ บุพบทบอก เอาใหม่ บุพบทบอกสถานที่ บุพบทบอกเวลานะครับ บุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะครับ เอาแล้วก็บุพบทบอกความหวังหรือความประสงค์นะครับ 4 ชนิด เอาใหม่นะครับ บอกสถาน บุพบทบอกสถานที่ บุพบทบอกเวลา บุพบทบอกความเป็นเจ้าของ บุพบทบอกความหวังหรือความประสงค์ อ่ะ นักเรียนหาครับ ที่เป็นบุพบทแบบไหน เป็นบุพบท 5 วิ บุพบทบอกสถานที่ ข้อที่ 2 คำบุพบทอยู่ที่ไหน คำว่า คำว่าเมื่อนะครับ เมื่อเป็นบุพบทอะไร 5 วิ เมื่อเป็นบุพบทบอกเวลานะครับ ต่อไป ข้อ 3 คำบุพบทหาครับ คำบุพบทคือคำว่า เพื่อเป็นบุพบทบอก เพื่อเป็นบุพบทบอกความประสงค์นะครับ ข้อ 4 เอาใหม่ เอาใหม่ ข้อ 4 คำว่าโดย โดย เอาให้หาครับ เป็นบุพบทแบบไหน โดย 5 วิ บุพบทบอกความประสงค์นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าบุพบทบอกความหวังนะครับ เพราะเป็นการบอกความเกี่ยวข้อง บอกความประสงค์นะครับ บอกความเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ ต่อไป คำบุพบทคือคำว่า 5 วิ คือคำว่า เป็นบุพบทแบบไหน บุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 5 วิ บน บนเป็นบุพบทบอกอะไร 5 วิ บุพบทบอกสถานที่นะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ คำบุพบทก็คือคำที่ใช้บอกตำแหน่งนะครับ บอกความเกี่ยวข้องต่อเนื่องของข้อความหรือประโยคนะครับ สรุปก็คือคำบุพบทนักเรียนจงจำจดมีสี่ชนิดง่ายๆ ชนิด 1 บอกสถานที่ตามแถวริมที่ทั้งใกล้และไกล ชนิด 2 บอกกาลเวลาตั้งแต่เมื่อฉันจนกระทั่งถึงเรา ชนิด 3 เขาบอกความหวังสำหรับสิ่งนั้นเขาทำเพื่อพี่ ชนิด 4 บอกว่าเจ้าของที่แห่งเราสองเป็นของพวกเรานะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อเพลงที่ครูแต่งไว้นะครับ นักเรียนสามารถไปท่องจำนะครับ เอาไว้อ่านสอบได้นะครับ คำที่เป็นตัวสีแดงก็คือคำบุพบทนะครับ ส่วนจะท่องอย่างไรนั้นนะครับ นักเรียนดูได้ในคลิปต่อจากวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ